สวยงามไหมคะเพื่อนๆข้าวเหนียวแก้วใบเตยนะคะ จัดจานชิ้นตามต้องการตัวเองขอบอกเลยว่าละมุนมากๆนะคะ มันหอมใบเตยล้วนๆเลย แล้วก็รสชาติหวานกำลังพอดีนะคะ กลมกล่อม แล้วก็ทำง่ายมากๆข้าวเหนียวเรียงตัวกันเป็นเม็ดๆข้าวเหนียวแก้วใบเตยทำยังไงให้อร่อยและเป็นเงาสวยงามนะคะ เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูเก่า 500 กรัม เอาไปล้างทำความสะอาดหลาย ๆ น้ำจนกระทั่งน้ำเขาใสเลยนะคะ และทีนี้เราจะแช่น้ำใบเตยเข้มข้น อย่างน้อยคือ 3 ชั่วโมงแช่ไว้นะคะ แต่วันนี้ของกุ้งคือแช่ไว้ทั้งคืนเลยตัวเองเพื่อนๆนะคะ เราจะคั้นน้ำใบเตยเข้มข้น แช่ไปข้าวเหนียวแบบนี้เลยนะคะ แช่ไว้ทั้งคืนเลยตัวเอง แล้วเราจะใส่สารส้มลงไปเล็กน้อยคนให้สารส้มละลายนะ เพื่อให้ข้าวเหนียวเขาเป็นเงาสวยอะค่ะทีนี้พอเช้ามาเราก็จะมากรองให้สะเด็ดน้ำเราจะไม่ล้างน้ำเปล่าแล้วตัวเองเดี๋ยวเรากลัวสีของใบเตยออก เตรียมไปตั้งหม้อซึ้งกันเลยค่ะ ตั้งไฟกลางค่อนแรงนะคะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือด 40 นาที แล้วเจาะข้าวเหนียวให้เป็นรูๆนะข้าวเหนียวไอน้ำเขาจะได้ขึ้นมาดีๆอะค่ะ ระหว่างเรารอข้าวเหนียวสุกเรามาทำน้ำกะทิมูนข้าวเหนียวกันเลย ใช้น้ำตาลทราย 300 กรัม เกลือป่นนะคะ 3 ช้อนชากะทินะคะ 400 กรัมหรือ 400 มลนะคะ ก็คนจนกระทั่งเกลือและน้ำตาลละลายไม่เอาขึ้นตั้งไฟนะเตงเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปกวนด้วยนะคะ ข้าวเหนียวเราสุกใช่ไหมเราก็เอากะทิที่เราทำไว้ตะกี้นะคะคลุกเคล้าเกลี่ยให้ข้าวเหนียวแตกตัวเลยนะคะ แล้วก็ปิดพักไว้ 1 ชั่วโมง ปิดฝาพักไว้เลยนะคะ ทีนี้พอครบ 1 ชั่วโมงไม่ต้องตกใจนะข้าวเหนียวเขายังเป็นน้ำเจิ่งนองแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปกวนเขาต่อเอาใส่กระทะเลยจ้ะ ทีนี้สีของข้าวเหนียวของเรายังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ใช่ไหมตัวเองเอาใส่กระทะเลยนะคะ ใส่น้ำตาลทรายเพิ่มไป 2 ช้อนโต๊ะ น้ำใบเตยเข้มข้น 4 ช้อนโต๊ะ เพื่อเพิ่มสีเขาหน่อยนะคะ ตั้งไฟกลางค่อนอ่อน คนตลอดเวลาห้ามละมือไปไหนจนกระทั่งข้าวเหนียวเขาแห้ง แล้วมีลักษณะเป็นยางๆติดขอบกระทะแบบนี้แปลว่าเขาเริ่มใช้ได้แล้ว กวนต่ออีกนิดนึงให้เขาแห้งเลยนะคะเขาเป็นยางๆแบบนี้สังเกตเห็นไหมปิดเตาได้เลยพักให้สนิทนะคะ ให้เขาเย็นสนิทพร้อมจัดจานกันได้เลยค่ะ อันนี้กุ้งก็จะใส่ ถ้วยเป็นชิ้นพอคำพอคำแบบนี้นะตัวเองข้าวเหนียวของเราคือแบบว่า ละมุนมากสีสวยนะคะ เป็นเงาสวยมากๆ แล้วก็จะเอาดอกไม้อะไรมาประดับอะไรก็ได้ตามชอบตามใจเลยนะคะ ขอบอกเลยว่ารสชาติของเขาไม่หวานมาก อร่อยกำลังดี แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานเลยลดน้ำตาลได้นะคะ เพิ่มรสได้ตามชอบเลย ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆทำไม่ยากเลยง่ายมากๆ ที่เราใส่น้ำตาลเพิ่มไป 2 ช้อนโต๊ะ เพื่อ ให้น้ำตาลไปรัดตัวข้าวเหนียวนะคะกะทิจะได้ไม่แตกมันนะตัวเองเขาจะได้เป็นเงาสวยๆอะค่ะ